สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นกระเป๋าตัวใหม่นะคะ เป็นกระเป๋าผ้าวัยรุ่นน่ารักน่ารักนะคะ มีสีชมพู สีครีม แล้วก็สีดำนะคะ ชุบ ชุบ เป็นประมาณนี้นะคะ สีชมพู สีครีม แล้วก็สีดำนะคะ มีสามสีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ใบละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งค่ะรุ่นนี้ สีครีมกับสีชมพูจะสวยมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวนะคะ จากตัวนี้มาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ส่วนความสูงจากตัวนี้มุมนี้มามุมนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างความกว้างนะคะ ความกว้าง จะอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้าง ชึบ อันนี้คือซิปนะคะ อันนี้คือซิป ฟืบ ประมาณนี้นะคะ รูดซิปออกมาด้านในจะเป็นผ้าอย่างนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ รุ่นนี้ใส่ของได้เยอะ ทรงน่ารักน่ารักเด็กวัยรุ่นนะคะ ใบละ สามร้อยห้าสิบ นะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ จะปักหมุด ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างนะคะ นี่คือสีชมพูนะคะ สีชมพู สีครีม แล้วก็สีดำนะคะ หรือคุณลูกค้าจะมาอุดหนุนหน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ ห้างแกรนด์พลาซ่า ชั้นสองนะคะ ร้านภาพรรณกระเป๋าค่ะ